สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข้าใจธรรมเข้าใจชีวิต channel ช่องธรรมะที่จะพาคุณก้าวข้ามความทุกข์ด้วยปัญญา รับความมั่งมีด้วยใจที่ปล่อยวางนะคะ ที่นี่เราไม่ได้สอนแค่หลักธรรม แต่เราสื่อให้คุณเข้าใจอย่างแท้จริงค่ะ เพื่อที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เพราะเมื่อคุณเข้าใจธรรมคุณก็จะเข้าใจชีวิต และไม่มีวันที่จะต้องทุกข์อีกต่อไปนะคะฝากกดติดตามกดไลค์และแบ่งปันแสงธรรมให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นในช่วง 3 เดือนสุดท้ายก่อนที่จะสิ้นปี 2568 ถือว่าเป็นช่วงที่ดาวรับผลของชาวพฤษภค่ะ โคจรได้กำลังแรงมหาอุด แนวโน้มจะมีโชควาสนาใดไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ ในช่วง 3 เดือนสุดท้ายนี้นะคะ จะเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสของชาวพฤษภจะอยู่ในตำแหน่งโยกย้ายแก่ลัคนาค่ะ เรียกได้ว่ามหาอุดในภพเรือนเพื่อนสังคม มีดาวมฤตยูทับตัวตน แล้วก็มีดาวเสาร์และราหูคู่มิตรอยู่ในภพเรือนการงานนะคะ ส่งผลกับชาวพฤษภในข้อแรกค่ะ หากเราพูดถึงในเรื่องของการรับผล ก็คือดาวพฤหัสเป็นตัวแทนลาภะและมรณะ ลาภะก็คือผลนะคะ เข้าสู่ภพเรือนคนหมู่มาก เพื่อนสังคมพี่น้อง เป็นได้ที่ชาวพฤษภนั้นนะคะ ในช่วง 3 เดือน จะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับ เพื่อนฝูง เชิงหมู่คณะ สังคมด้วย ด้วยความที่เขานั้นโยกหน้าแก่ลัคนาค่ะ แปลว่ามีอิทธิพลกับชาวพฤษภนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไร มักจะเกี่ยวข้องกับกลุ่มกับทีมกับหมู่คณะเป็นพิเศษ เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับความเจริญก้าวหน้าได้ เพราะว่ามันเป็นลาภผลค่ะดังนั้นบางท่านนี้นะคะ ที่ทำงานเชิงจะต้องมีคนเกื้อหนุนสนับสนุน มีแฟนคลับมีคนติดตามลักษณะนี้ หรือว่าการทำงานในเชิงนี้นะคะ เชิงสังคมออนไลน์มีแนวโน้มสำเร็จสูงค่ะ เนื่องจากดาวพฤหัสบดีมีกำลังแรงในเรื่องของเพื่อนสังคม network นะคะ โชคดีเกิดขึ้นจากเรื่องราวของการงานประเภทนี้ ประเภทการสื่อสารก็ได้ค่ะหรือว่าการติดต่อประสานงานการเดินทางระยะสั้น มีวาสนาจะได้รับผลประโยชน์ เรียกได้ว่ามีโชคดี มีคนนำเงินนำทอง การงานมาให้นะคะ จากคนใกล้ชิดพี่น้องหรือว่าเพื่อนร่วมงานอยู่เสมอ นอกจากนี้อาชีพที่ประเภทใช้การโน้มน้าว ไม่ว่าจะเป็นนายหน้านักพูด หรืออะไรที่เป็นเชิงปิดจบการขายต่างๆนะคะ ถือว่ามีโอกาสสำเร็จได้สูงค่ะ นำพาความร่ำรวยมาสู่ชาวพฤษภในช่วง 3 เดือนสุดท้ายนี้นะคะ ก็จะเกิดความสามารถพิเศษในการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ถือว่าโชคดีจากการเปลี่ยนแปลงได้ ไม่ว่าจะเป็นการใช้คำพูดการเจรจาที่ไปไกล่เกลี่ยต่อรอง ผ่อนผันต่างๆสำเร็จไปได้ด้วยดีค่ะ เปลี่ยนเรื่องที่ผ่านไปแล้วในอดีตนะคะ ให้กลายเป็นเงินได้ ไม่ว่าจะเป็นผลงานเก่า การนำลิขสิทธิ์ของตัวเอง หรือว่าการนำผลงานที่ทำไว้ในอดีตออกมาใช้ประโยชน์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการขายออกไปนะคะ เก็บกับเรื่องราวเรื่องค่าลิขสิทธิ์ หรือแม้แต่เรื่องราวการได้เงินจากมรดกสินทรัพย์ การเปลี่ยนรูปแปรสภาพ สิ่งที่เราถือครองไว้นานแล้วนะคะ นอกจากนี้ได้ผลประโยชน์จากเรื่องอะไรลับๆก็ได้ค่ะ หรือความเปลี่ยนแปลงผันผวนในโลกในประเทศที่เกิดขึ้น ชาวพฤษภนั้นนะคะ สามารถจับกระแสนั้นได้ และก็นำมาหากินจากเรื่องที่ไปไวมาไว ชีวิตอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวเชิงการศึกษาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแวดวงการให้ความรู้ การทำคอนเทนต์ใดๆ มักจะต้องแฝงประโยชน์ไว้ในคอนเทนต์นั้นด้วยค่ะ เนื่องจากดาวพฤหัสของชาวพฤษภนี้นะคะ โดดเด่น ดังนั้นในชีวิตก็จะต้องเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเรียน การศึกษา แวดวงการสอน หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการติดต่อหน่วยงาน องค์กรต่างๆค่ะ มีเพื่อนที่น่าเชื่อถือ หรือว่าคนที่รู้จัก คนที่มีศักยภาพนะคะ เรียกได้ว่าชาวพฤษภเป็นช่วงที่ได้ประโยชน์จากเรื่องเพื่อน เรื่องสังคมเป็นอย่างมากค่ะ สำหรับดาวพฤหัสถือว่าเขาโคจรผิดปกตินะคะ เพราะว่าเป็นการโคจรเร็วกว่าเดิม ดังนั้นในความผิดปกติของเขานี้นะคะ หลายสิ่งในช่วงนี้บางครั้งมันก็มีความล่าช้าค่ะ หรือว่าจะต้องรอคอยหรือรอสัญญา ข้อตกลงมีการแก้ไข ทบทวนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาในช่วงหนึ่งก็ได้ค่ะ เพราะว่าความที่เขานั้นไม่ได้โคจรเป็นปกตินั่นเอง การตกลงร่วมมือใจกันนะคะ กับในเรื่องของเพื่อนเรื่องของสังคม บางทีก็จะเป็นจุดเปลี่ยนที่ชาวพฤษภนั้นนะคะ จะต้องเปลี่ยนแปลงกลุ่มเพื่อนสังคมการแยกตัวกันแยกกลุ่มก็ได้ ในขณะเดียวกันนะคะ ก็อาจจะไปเจอกับเพื่อนใหม่ หรือว่าการก่อกลุ่มกำเนิดใหม่ๆ ซึ่งเป็นผลดีในเรื่องของการคบหาก็ได้ค่ะสำหรับในเรื่องที่2นะคะ เป็นจุดพลิกผันเรื่องของตัวเองค่ะ เพราะว่าดาวมฤตยูทับลัคนาอยู่ค่ะ ดังนั้นก็จะทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นมีบุคลิกที่เป็นการดึงดูดได้ ไม่ว่าจะเป็นการที่เราอยู่ดีๆนะคะ ก็ลุกขึ้นมาปฏิรูป เปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการทำให้ตัวเองนั้นดูดีขึ้น อยากจะไปทำศัลยกรรมเพิ่มเติมค่ะ ปรับปรุงส่วนที่เราไม่มั่นใจ หรือว่าชาวพฤษภนั้น มีลักษณะการเปลี่ยนแปลงปุบปับฉับพลัน เกี่ยวข้องกับเรื่องราวความเป็นอยู่ ชีวิตประจำวันได้นะคะ ชีวิตสนใจการพัฒนาตัวเองให้มากยิ่งขึ้น เช่นในเรื่องการศึกษาหาความรู้ได้ อยู่ดีๆก็เก่งเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยี หรือแม้แต่ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนมุมมองทัศนคติบางอย่างนะคะ ที่คิดแบบดั้งเดิม ช่วงนี้อาจจะมีการคิดใหม่ เนื่องจากว่าการเปลี่ยนมุมมองนะคะ ได้แรงบันดาลใจใหม่ๆ หรือว่าเกิดความเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนผ่านในชีวิต ไปสู่จุดที่ดีขึ้นค่ะ สำหรับชาวพฤษภนะคะ ถือว่าตัวตนมีแนวโน้มเปลี่ยนแปลงในขณะเดียวกันค่ะ มักจะอยู่ตรงกันข้ามกับภพเรือนปัตตนิด้วยนะคะ ก็คือความผันผวนเปลี่ยนแปลง การคบหาความสัมพันธ์ในช่วงนี้ ก็เป็นได้ที่พอเราที่จะเปลี่ยนแปลงแนวความคิด เริ่มที่จะไม่ตรงกับคนใกล้ตัว หรือว่าเรื่องการงานนะคะ ก็จะทำให้เกิดการแยกกลุ่มแยกตัว ตัดขาดหรือว่าเปลี่ยนแปลงกลุ่มทีมเพื่อน ที่คบหากันอยู่สม่ำเสมอเนื่องด้วยอาการหรือว่าเหตุการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ เรียกได้ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่จะผันผวนไปตามดาวมฤตยูด้วยค่ะ สำหรับดาวมฤตยูส่งผลดีนะคะ กับเรื่องราวต่างชาติต่างภาษา ความทันสมัยไฮเทคความคิดอะไรที่แปลกใหม่ ในขณะเดียวกันระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพ ประเภทประกะทันหันนะคะ อะไรที่คลุมเครือไม่ชัดเจนเรื่องสุขภาพในช่วงนี้เป็นได้ ดังนั้นจะต้องเอาใจใส่ดูแลตนเองนะคะ ป้องกันไว้ก่อน เพราะว่าดาวมฤตยูมักทำให้เกิดความผันผวน เชิญสุขภาพได้ง่ายค่ะ 3 ค่ะ ข้อสุดท้ายเป็นความท้าทายเรื่องของภารกิจหน้าที่ความรับผิดชอบ เนื่องจากดาวเสาร์และราหูคู่มิตรนะคะ อยู่ในเรือนการงานค่ะ มีแนวโน้มเช่นกันนะคะว่าวาสนาชะตาชีวิตสังคมเพื่อนนี้นะคะ จะนำไปสู่การงานที่ยิ่งใหญ่ก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นงานใหญ่งานเยอะนะคะ หรือว่ามีวาสนาตำแหน่งความสำเร็จสูงขึ้นค่ะ ในสายงานหรือว่าได้แบกรับอะไรที่สำคัญที่เป็นเชิงเสาหลัก หรือว่าหัวหน้านะคะ เป็นความรับผิดชอบเรื่องบริวารก็ได้ ในขณะเดียวกันก็จะมาพร้อมกับความกดดันที่เยอะด้วยค่ะเนื่องจากดาวเสาร์นะคะ ก็จะทำหน้าที่ในการทดสอบเรานะ ไม่ว่าจะเป็นความอดทน ความเหน็ดเหนื่อย ความพยายาม ชีวิตของชาวพฤษภในช่วงนี้ อาจจะรู้สึกว่ามันมีความกดดันอีกในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ เชิงการงานคนจับตามองเราอยู่นะคะ เราต้องทำงานหนักกว่าปกติเพื่อที่จะพิสูจน์ตัวเองค่ะ เป็นเรื่องของการจะต้องระมัดระวังการเมืองภายในองค์กร บางทีเราก็อยู่ในแวดวงการงานนะคะ ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ มีฝ่ายโน้นฝ่ายนี้นะคะ ก็จะมาดราม่าเชิงการงานสังคมได้ค่ะ รวมไปถึงในสังคมแวดวงที่อยู่ประจำวันก็ได้นะคะ บางทีมันจะมีดราม่าได้อย่างง่ายๆค่ะ เรื่องคอมเมนต์ เรื่องการแสดงออกทางความคิดเห็น และระมัดระวังศัตรูคู่แข่งนะคะ ที่มาในรูปแบบของความสกปรกค่ะ หรือว่านอกเหนือจากกฎกติกาแล้ว ดังนั้นนะคะ อะไรที่เป็นเชิงความลับทางการค้า เรื่อง password ข้อมูลอะไรที่สำคัญ ต้องระวังรักษาให้ดีด้วยนะคะสำหรับชื่อเสียงของชาวพฤษภถือว่าส่งผลด้วยนะคะ เพราะว่าคู่มิตรใหญ่ในการงานนะคะทำให้มีความกว้างขวางเชิงผลงานมากขึ้นค่ะ มีชื่อเสียงมีความมั่นคงและแน่นอนนะคะ ก็ไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆค่ะทำให้ความบักบั่นพยายามของชาวราศีพฤษภนำมาซึ่งความมั่นคง บางอย่างที่ชัดเจนใน 3 เดือนนี้นะคะสำหรับจุดแข็งของชาวพฤษภนะคะ ถือว่าวาสนานะคะทางการเงินโชคลาภที่มานะคะ จากเพื่อนและสังคมที่โดดเด่นมากในช่วง 3 เดือนนี้นะคะ ในขณะที่เรื่องราวดาวมฤตยูที่ทับลัคนา อาจจะทำให้ชีวิตส่วนตัวไม่ค่อยที่จะเสถียรนะคะ และดาวคู่มิตรใหญ่นะคะทำให้รู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับสิ่งที่เราแบกรับ บางทีบางเรื่องนั้นครัวเรือนภาระรายจ่าย การส่งเสียก็พัฒนาไปพร้อมกับความก้าวหน้าของชาวพฤษภในช่วง 3 เดือนนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณจากใจที่ท่านเปิดใจมารับฟังช่องธรรมะจากช่องเรานะคะ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ